ตอนที่ 3 เก็บตัวฝึกวิชาในสำนักเซียนขาวดำ จะเลือกท่องทะยานไปทั่วหล้าอย่างเสรี หรือยินยอมถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์เพื่อเรียนรู้ยอดวิชาล่ะ นี่เป็นทางเลือกที่ยากจะตัดสินใจมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้ว จี้หนิงอาจโชคดีกว่าบุคคลอื่นที่เขาสามารถเข้าเป็นศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำ จึงมีสิทธิ์เข้าถึงยอดวิชาจำนวนไม่น้อย และไม่ได้หวั่นไหวไปกับความเย้ายวนของหอตำราเต๋าแห่งนี้มากเกินไปนัก ดูท่าจักรวรรดิเซี่ยยินยอมสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงสมองไม่น้อย ในการสร้างสถานการณ์เพื่อดึงดูดเหล่าผู้มีพรสวรรค์ให้เข้าร่วมเป็นองครักษ์ฝ่ายในและรับใช้เขา จี้หนิงแอบคิดในใจ ที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเขาไม่จำเป็นต้องบังคับก็บันดาลให้เหล่ายอดฝีมือรุ่นใหม่ยินยอมถวายชีวิต รับใช้ด้วยความยินยอมพร้อมใจ ต่อให้วันข้างหน้า พวกเขาจะสำนึกเสียใจก็ไม่อาจโทษว่าผู้ใดได้นอกจากตัวเอง ทุกท่าน เสียงของนักพรตยู่หลันดังขึ้นอีกครั้ง ผลประโยชน์อีกประการหนึ่งของการเข้าสังกัดองครักษ์มังกรวรุณก็คือ ตราบใดที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ พื้นที่ 10,000 ตารางกิโลเมตรรอบดินแดนที่ตั้งของชนเผ่า หรือชาติตระกูล จะได้รับการปกป้องคุ้มครองไปด้วย หน่วยองครักษ์รับปากว่าจะไม่ปล่อยให้ผู้ใดบุกเข้ายึดครองพื้นที่เหล่านั้น ต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นกองกำลังของข้าหลวงมณฑลปกครองก็ไม่มีข้อยกเว้น จี้หนิงค่อยนึกขึ้นได้ว่า เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ปรมาจารย์มู่เซียวเคยบอกกับเขาเมื่อนานมาแล้ว และต่อให้พวกท่านเสียชีวิตไป ดินแดนเหล่านั้นก็ยังจะถูกคุ้มครองต่อไปอีก 1,000 ปี นักพรตยู่หลันพลันหยุด พูดแล้วเปล่งเสียงหัวเราะอันบริสุทธิ์สดใส ราวกับบุปผาแรก แย้มจนทั้งหมดต้องหันไปมอง โดยไม่อาจห้ามใจ แต่สำหรับองครักษ์ฝ่ายใน หากเสียชีวิตลงดินแดนแห่งบรรพบุรุษ จะถูกพิทักษ์ปกป้องต่อไปอีก 10,000 ปี 10,000 ปี แม้แต่จี้หนิงก็ยังเกิดความหวั่นไหวขึ้นวูบหนึ่ง ระยะเวลาอันสุขสงบที่ยาวนานถึง 10,000 ปีนับว่า เกินพอที่ชนเผ่าหรือชาติตระกูลแห่งหนึ่ง จะสรรสร้างอัจฉริยะคนใหม่ขึ้นมา เพื่อแบกรับชะตาของการปกป้องแผ่นดินสืบไป รายละเอียดส่วนนี้กลับไม่มีบันทึกในหนังสือที่ได้รับมา ดังนั้นนอกจากยอดฝีมือไม่กี่คนที่เคยทราบมาก่อนล่วงหน้า พวกที่หลงเหลือล้วนรับฟังจนตกตะลึง ตอนนี้พวกท่านจงติดตามข้าเข้าไประบุสถานที่ ซึ่งต้องการให้ปกป้องคุ้มครองได้แล้ว นักพรตยู่หลันบิดเอวอ้อน แอนหมุนตัวกลับ และเดินนำคนทั้งหมดผ่านทางระเบียงโบราณเข้าไปในห้องโถงอันใหญ่โต ตระกูลจี้ นครหมื่นกระบี่ จี้หนิงใช้พู่กันในมือขีดวาดวงกลมที่กินพื้นที่ 10,000 ตารางกิโลเมตร รอบนครหมื่นกระบี่ลงบนแผนที่ อาณาเขตของมันครอบคลุมเมืองเขตปกครองทั้งสี่ของตระกูลจี้ไว้ภายในด้วย ชายชราซึ่งยืนอยู่ด้านข้างของโต๊ะ เขียนหนังสือยักหน้าครั้งหนึ่งแล้ว รับเอาแผนที่จากมือของจี้หนิงมาม้วนเก็บพร้อมทั้งยื่นป้ายสัญลักษณ์ให้กับเขา จงมอบมันให้ยอดฝีมือที่บรรลุพลังระดับตำหนักม่วง เป็นอย่างน้อยสร้างพันธะครอบครอง จากนั้นให้นำไปแขวนไว้บนประตูเมืองของนครหมื่นกระบี่ จี้หนิงกล่าวขอบคุณพลางรับเอาป้ายสัญลักษณ์ไว้ก่อนเดินกลับออกมา ยอดฝีมือคนแล้วคนเล่าผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปขีดเขียนบนแผนที่ เช่นเดียวกับจี้หนิง ส่วนผู้ฝึกฝนพเนจรที่ไม่มีดินแดนให้พิทักษ์ปกป้องก็สามารถเก็บสิทธิ์ของมันไว้ก่อนเป็นการชั่วคราวได้เช่นกัน ข้าขอย้ำอีกครั้งว่า พวกท่านสามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมเป็นองครักษ์ฝ่ายในได้ทุกเวลา นักพรตยู่หลันยืนหยัดเหนือใบบัวขนาดใหญ่ที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ น้ำเสียงไพเราะสดใสของนางสะท้อนกังวานไปทั่วบริเวณ ตอนนี้พวกท่านสามารถแยกย้ายเดินทางกลับไปได้แล้ว แต่จงอย่าได้ลืมภาระหน้าที่ในฐานะขององครักษ์มังกรวรุณ ทุก10 ปี พวกท่านจะต้องปฏิบัติภารกิจระดับหนึ่งกุศลกรรมให้ลุล่วงเป็นอย่างน้อย ไม่เช่นนั้นก็จะถูกขับออกจากหน่วยองครักษ์ น้ำเสียงและท่าทางของนางสูงส่งงดงาม ราวกับเทพธิดาในแดนโลกี สร้างความตราตรึงใจให้แก่เหล่าองครักษ์รุ่นใหม่อย่างลึกซึ้ง ศิษย์พี่จี้หนิง พวกเราจะทำยังไงกันต่อไปดี มู่จือซัวเอ่ยถามขึ้น พวกเรายังจะทำยังไงได้อีกล่ะ ถึงแม้หอตำราแห่งเต่าขององครักษ์มังกรวรุณจะเต็มไปด้วยยอดวิชาอันล้ำค่า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องใช้ค่ากุศลกรรมเข้าแลกเปลี่ยน เมื่อไม่มีมันในมือก็เท่ากับเปล่าประโยชน์ จี้หนิงส่ายหัว คงต้องไปขอรับภารกิจมากระทำก่อน จากนั้นค่อยเดินทางกลับไปยังนครไร้ระลอก เพื่อทำการขายสมบัติวิเศษที่ได้จากเทือกเขาจองจำ มู่จือซัวค่อยคิดได้เขาหัวเราะออกมาก่อนกล่าวสนับสนุน ข้าตกลง ออกเดินทางสู่นครไร้ระลอกกันเถอะ เมื่อจี้หนิงและมู่จือซัวติดต่อขอรับภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็นำฉิงฉิงกับท่านลุงขาว ร่วมเดินทางออกจากปราสาทขนาดใหญ่ของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ ด้วยเรือเหาะหัวมังกร ขณะที่เหินบินอยู่เหนือฟ้ามู่จือซัวก็กล่าวขึ้น ศิษย์พี่จี้หนิง ภารกิจเหล่านั้นกลับดูไปไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ ทำไมพวกเราไม่ทดลองรับภารกิจระดับ 10-20 ค่ากุศลกรรมมาดูล่ะ ขอเพียงพวกเราร่วมมือกันยังจะมียอดฝีมือในระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงคนใดที่จะต้านทานพวกเราสองพี่น้องได้ อย่าได้ทะนงตนจนเกินไปเลย จี้หนิงหัวเราะ หากพบยอดฝีมือระดับ10พี่เงาโลหิต อัคคีศักดิ์สิทธิ์ หรือนักพรตสกปรกเจ้ายังจะมีความมั่นใจในการเอาชนะอยู่อีกเหรอ นี่ พวกเขา ริมฝีปากของมู่จื่อซัวขยับขึ้นลงไปมา แต่ยังไม่อาจหาถ้อยคำมาโต้แย้งได้ หากต้องเผชิญพบกับยอดฝีมือที่จบในวิถีแห่งเต๋าจนมีพลังเทียบเท่านักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดเหล่านั้น อย่าว่าแต่คิดเอาชนะเลย เพียงหลบหนีเอาชีวิตรอดไปได้ก็ต้องขอบคุณฟ้าดินมากแล้ว จี้หนิงกล่าวต่อไปว่า เพียงแค่พวกเราสังหารสัตว์อสูรและปรมาจารย์หมื่นสำแดงไปไม่กี่คนไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะไร้เทียมทานนะ ต้องเริ่มต้นจากภารกิจระดับ10ค่ากุศลกรรม เพื่อซื้อเวลาฝึกฝนพัฒนาตนเองไปอีก100 ปีก่อน ตกลงสำหรับพวกเรา100 ปีถือว่ายาวนานเพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างได้จริงๆ มู่จื่อซัวถูกหว่านล้อมจนเห็นด้วยในที่สุด แต่เมื่อคิดถึงรายงานที่เพิ่งได้ผ่านตามา เขาก็กัดฟันอีก ก่อนหน้าที่จะได้เห็นรายการภารกิจ ข้าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าโลกของเราจะมีเหล่าผู้โฉดชั่วมากมาย และหลากหลายถึงเพียงนี้ ถูกต้องแล้ว แววอำมหิตลุกโชนในดวงตาของจี้หนิงเช่นกัน ในรายการภารกิจอันยาวเหยียดที่พวกเขาต้องเลือกมาปฏิบัติ ได้แจกแจงรายชื่อของคนชั่วและความผิดที่พวกมันก่อขึ้นอย่างละเอียด บาปกรรมที่พวกมันกระทำนั้นหนักหนาร้ายแรงจนเต๋าแห่งสวงสวรรค์ พิโรธ และส่งรัศมีบาป ให้พอกพูนหมูนวลอยู่รอบร่างของพวกเขาอย่างชัดเจน ขอเพียงกำจัดสังหารบุคคลเหล่านี้ไปได้ ระดับกุศลกรรมของโลกทั้งใบก็จะกลับสูงขึ้นอีกครั้ง และดลบันดาลให้ดินแดนแห่งจักรวรรดิเซี่ยประสบแต่ความโชคดี จึงไม่น่าแปลกใจที่จักรวรรดิเซี่ยจะพยายามทุกวิถีทางในการจัดตั้งหน่วยองครักษ์มังกรวรุณขึ้นมาควบคุมดูแล วัฏจักรแห่งกรรม อย่างจีรังยั่งยืน สองคนที่เป็นเป้าหมายของพวกเรา หนึ่งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อฝึกฝนอวิชชา เนเตอร์ศูนย์นรกโลหิต อีกคนยิ่งชั่วช้าเพื่อสร้าง ทารกผู้ตราชัน กลับสังหารเด็กทารกผู้บริสุทธิ์ไปมากมาย มู่จื่อซัวส่ายหัวถอนหายใจ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือหัวของคนบาปเหล่านี้กลับมีค่าเพียง10กุศลกรรมเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ภารกิจระดับ 10,000 หรือ 100,000 กุศลกรรม จะต้องเป็นความผิดบาปอันยิ่งใหญ่ถึงเพียงไหนกันเนี่ย พวกมันคงเป็นจอมมารร้ายในระดับที่แม้แต่กองกำลังของจักรวรรดิเซี่ยก็ยังไม่กล้าแตะต้อง โดยพลการมั้ง แนวทางการฝึกฝนโดยปกตินั้น ประกอบไปด้วยการตีความวิถีแห่งเต๋าและการฝึกฝนหัวใจแห่งเต๋าขึ้นไปอย่างเชื่องช้า ทีละขั้น ในขณะที่อวิชชาทั้งหลายกลับเสนอหนทางลัดที่ช่วยให้ผู้ฝึกฝนเพิ่มพูนความแข็งแกร่งขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว จนแม้ว่า สามหายนะเก้าภัยพิบัติที่ได้พบเจอจะทวีความรุนแรงยิ่งไปกว่าปกติ พวกมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็น แต่แน่นอนว่าทุกเรื่องราวล้วนต้องมีการแลกเปลี่ยน เมื่อคนผู้หนึ่งตกลงสู่ห้วงวิถีมาร ร่างกายของมันจะถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีบาปอันดำมืด ทันสวรรค์ ซึ่งเป็นบททดสอบของการก้าวขึ้นเป็นผู้อมตะที่เหล่าผู้ฝึกฝีมือในแนวอวิชชาจะได้พบเจอจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นกว่าของคนปกติหลายเท่า ผู้ฝึกฝนทั่วไปต่อให้พลาดท่าล้มเหลวอย่างมาก ก็เพียงกลับกลายไปเป็น ผู้อมตะเสเพล แต่เหล่าผู้ก้าวเดินในวิถีมารแทบจะทุกคนที่ล้มเหลวล้วนต้องตายใต้ทันสวรรค์ในทันที พวกเรากลับมาถึงนครไร้ระลอกแล้ว มู่จื่อซัวสังเกตเห็นสภาพภูมิประเทศที่เบื้องหน้าและส่งเสียงร้อง ฉิงน้อย จี้หนิง ส่งกระแสจิตเรียกอสรพิษฟ้าครามที่ขดตัวบนข้อมือของเขา แบ่งก้อนน้ำแข็งบรรพกาลของเจ้าออกมาให้ข้าครึ่งหนึ่งหน่อยสิ อสรพิษ ตัวน้อยพลันสลายกลับกลายเป็นสายหมอก แล้วสำแดงร่างขึ้นเป็นสตรีในชุดสีคราม ที่กำลังบันดาลโทสะ นางเบิ่งตาจนกลมกว้าง พลางส่งเสียงร้องด่าทอเสียงดังลั่น เจ้าคนใจจืดใจดำ น้ำแข็งบรรพกาลก้อนนี้เป็นค่าที่เสี่ยงชีวิตค้นหามาด้วยความยากลำบาก เจ้าคิดจะขอก็ของ่ายๆ เช่นนี้เลยเหรอ ช่างเสียแรงที่ข้ายอมรับเจ้าเป็นนาย ท่าน ไม่สิ เจ้าโจรใจโฉดอยู่ดีๆ ก็มาปล้นสิ่งของของข้า เจ้าไม่ใช่เด็กหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยน้ำใจในอดีตผู้นั้นอีกแล้ว นี่เจ้าช่วยหุบปากแล้ว ฟังข้าพูดให้จบก่อนได้ไหมเนี่ย จี้หนิงทั้งหงุดหงิดทั้งขำกับท่าทีอันแสนขี้งกของนาง เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนกล่าวต่อไปว่า ปีศาจขี้เหนียวแบบเจ้าไงดูดซับน้ำแข็งมหึมาก้อนนั้นเข้าไปได้ทั้งหมดล่ะ รีบแบ่งมันออกมาครึ่งหนึ่งได้แล้วข้าจะช่วยนำไปแลกเปลี่ยนเป็นแก่นธาตุหลอมเหลวให้กับเจ้าเข้าใจข้าแล้วหรือยังล่ะทีนี้ ชิงชิงกระพริบตากลมโตของนางด้วยท่าทีสำนึกผิดแต่ยังไม่วายบ่นพึมพำออกมาเบาๆ พร้อมทำปากจูท่านไม่ได้หลอกข้าแน่นะหากยังไม่ไว้ใจก็ติดตามข้าไปด้วยกันก็ได้จี้หนิงได้แต่ก้มหัวลงด้วยความอับจนปัญญาต่อเจ้างูน้อยตัวนี้ก็ได้งั้นข้าตกลงตามนั้นชิงชิงยื่นมือออกกวักคราหนึ่ง น้ำแข็งบรรพกาลก้อนใหญ่เท่าภูเขาขนาดย่อมก็ปรากฏขึ้นที่ตรงหน้า มู่จื่อซัวที่ยืนดูอยู่ด้านข้างอ้าปากค้างก่อนตะโกนเสียงดังลั่นว่าเจ้างูเขียวขี้งกทั้งที่ครอบครองน้ำแข็งบรรพกาลก้อนใหญ่ไว้ถึงเพียงนี้กลับแบ่งให้ข้าเพียงนิดเดียวเนี่ยนะ คืนความประทับใจและคำขอบคุณของข้ากลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ชิงชิงแซงทำเป็นหูตึงไม่ได้ยินและแลบลิ้นใส่แบบกวนประสาทเธอเกรงพลังปราณแล้วฟันสันมือลงผ่าน้ำแข็งบรรพกาลออกเป็นสองซีก ก่อนจะรีบเก็บซีกหนึ่งเข้าไปและมอบอีกซีกหนึ่งให้กับจี้หนิงมุ่งหน้าสู่ภูเขาสมบัติสวรรค์ได้เมื่อย่างเท้าเข้าสู่ใจกลางเมืองของนครไร้ระลอกอีกครั้ง ทั้งจี้หนิงและมู่จื่อซัวต่างอดไม่ได้ที่จะเกิดความรู้สึกสะทกสะเทือนในที่สุดพวกเขาก็รอดชีวิตกลับมาถึงนครโบราณที่เคยพักอาศัยเป็นเวลาถึง3 ปีนี่เป็นส่วนของเจ้า จี้หนิงยื่นส่งขวดหยกที่บรรจุแก่นธาตุหลอมเหลวซึ่งได้รับจากภูเขาสมบัติสวรรค์ให้แก่ อสรพิษฟ้าคราม ชิงชิงรีบเปิดจุกออกตรวจสอบก่อนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจยิ้มแย้มเมื่อพบว่าแก่นธาตุหลอมเหลวจำนวน 2,650 กิโลกรัมอันเป็นมูลค่าประเมินของน้ำแข็งบรรพกาลครึ่งก้อนนั้นยังอยู่ภายในอย่างครบถ้วน จี้หนิงส่ายหัวพร้อมหัวเราะเสียงดังลั่นก่อนจะหันไปกล่าวกับสุนัขวารีวิสุทธิ์ที่ด้านข้างท่านลุงขาวนี่เป็นส่วนของท่านนะเมื่อสุนัขวารีวิสุทธิ์ในร่างมนุษย์เปิดจุกขวดออกมันก็ต้องตกตะลึงไปชั่วขณะ ภายในขวดหยกมีแก่นธาตุหลอมเหลวบรรจุอยู่ถึง 4,000 กิโลกรัมลูกหนิงแก่นธาตุหลอมเหลวจำนวนมากมายถึงเพียงนี้ไงจึงนำมาใช้อย่างเสียเปล่ากับข้าได้ล่ะ ซึ่งความจริงข้ายังมีแก่นธาตุหลอมเหลวติดตัวอยู่อีก 3,000 กิโลกรัม แต่ต่อให้รวมเข้ากับ 4,000 กิโลกรัมในมือท่าน พวกมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ข้าบรรลุระดับพลังขั้นนักพรตได้อยู่ดี จี้หนิงรู้สึกอบอุ่นภายในหัวใจทุกครั้ง เมื่อเห็นแววตาแห่งความรักห่วงใย ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ละม้ายคล้ายกับบิดา ผู้ล่วงลับ นอกจากนี้ตามธรรมเนียมของสำนักเซียนขาวดำ ข้าจะต้องตีความวิถีแห่งเต๋าให้จบตลอดทั้งวิถีก่อนค่อยได้รับอนุญาตให้เลื่อนขึ้นสู่ระดับจักรวาลแรกกำเนิด แต่ความสำเร็จเพียงเล็กน้อยของข้าในตอนนี้นับว่ายังห่างไกลจากจุดนั้นอีกมากนัก ท่านลุงขาว รับมันไว้เถิดเมื่อท่านแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ก็จะสามารถช่วยเหลือข้าได้มากขึ้นเช่นกัน เขาพยายามหว่านล้อมจนในที่สุด ท่านลุงขาวก็ยินยอมเห็นด้วย การเดินทางสู่ภูเขาสมบัติสวรรค์ครั้งนี้ จี้หนิงและมู่จื่อซัวขายสมบัติวิเศษที่ได้รับจากเทือกเขาจองจำไปแทบทั้งหมด รวมทั้งสมบัติวิเศษพิทักษ์ชีวิตของต่งอี้ และหนวดมังกรที่เป็นสมบัติคู่กายอันล้ำค่าของราชันวานมังกร ซึ่งเป็นสัตว์อสูรระดับจักรวาลแรกกำเนิด และจัดเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ขั้นสูง ทั้งสองต่างได้รับส่วนแบ่งเป็นแก่นธาตุหลอมเหลว ถึงคนละ 5,000 กิโลกรัม มู่จื่อซัวนำส่วนหนึ่งไปแลกเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วน และวัสดุสำหรับการประดิษฐ์เครื่องกลไก ส่วนจี้หนิง เพียงแลกเปลี่ยนแก่นบัวอัคคี อันเป็นวัตถุธาตุที่ช่วยในการหล่อเลี้ยงอัคคีธรณีทองคำในร่างให้แก่ตนเอง ตอนนี้พวกเรากลับไปที่สำนักเซียนขาวดำกันก่อน เมื่ออยู่ภายใต้ความคุ้มครองของทางสำนัก พวกเราจะสามารถทำการทบทวนและปรับพื้นฐานพลังฝีมือได้อย่างสบายใจ จี้หนิง ออกความเห็น ศิษย์พี่กล่าวถูกต้องกลับสำนักคราวนี้ พวกเราจะต้องเก็บตัวและมุ่งมั่นฝึกฝนให้หนัก เมื่อกลับออกมาอีกครั้ง พวกเราก็จะเป็นปรมาจารย์หมื่นสำแดงขั้นสูงสุดแล้ว มู่จื่อซัวย่อมไม่อาจรับทราบรายละเอียดของการสนทนาทางกระแสจิตระหว่างจี้หนิง และท่านลุงขาว มันยังคงเข้าใจว่าจี้หนิงจะใช้แก่นธาตุหลอมเหลวทั้งหมดเพื่อตนเอง จี้หนิงหัวเราะอย่างแผ่วเบา เขาไม่คิดอธิบายให้มากความจึงเพียงกล่าวว่า ตกลงพวกเรากลับไปตั้งใจฝึกฝนกันดีกว่า เด็กหนุ่มสองคนและสัตว์อสูรอีกสองตน ต่างพากันมุ่งหน้ากลับสู่สำนักเซียนขาวดำด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นต่ออนาคตข้างหน้า